สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP ที่ 7 นะครับ
เจ็ดนะครับ
วันนี้นะครับแคนนอนจะทำอะไรครับลูกเนี่ย
จะมาลองใช้ผลพิษนะครับ
จะมาลองใช้ผลพิษ
หรือว่าผลเวนอมนะครับ
อ๋อผมเวชื่ออะไรนะ เวนอม
ใช่
เวนอมแน่หน้าตาเป็นไงเหรอผลพิษเหรอลูก
ครับ ใช่ครับ
โอ้โห และตอนนี้นอนมีผลพระอยู่นี่นอนตัดสินใจจะกินผลพิษเลยเหรอครับ
ครับเพิ่งอัพ status มาแล้ว
เอ้ย จะกินเลยปะล่ะ
กินเลย
กินเลยก็จัดเลย
เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมให้ทายดูนะครับว่าผลนี้นั้น เหมาะกับการฟาร์มหรือว่าจะเหมาะกับการ PVP มากกว่า พิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ แต่ว่าผมจะมีอะไรถามอยู่อย่างหนึ่งว่าผลพิษกับผลช้างผลอันไหน PVP ฟาร์มดีกว่ากัน
เออ
พิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ
อือฮึโอเค
ภายในอีก3 2 1ผมจะกดกินแล้วครับ
กินเลย ว้าว ตอนนี้แหละ รู้เรื่อง
เฮ้ยลองดู skill แรกหน่อยครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับน้องๆที่เข้ามารับชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะพาแคนนอนมาฟาร์มผลพิษกันนะครับ หลังจากที่ไปสุ่มผลได้ผลช้างมาแบบฟลุกๆนะครับ แล้วก็เอาผลเนี่ยไป trade กับคนอื่นจนได้ผลพิษมานะครับ ซึ่งเดิมทีเนี่ยแคนนอนเนี่ยก็มีผลพระอยู่แล้ว แต่วันนี้ก็ตัดสินใจกินผลพิษเข้าไป ไม่รู้ว่าคิดถูกหรือว่าคิดผิดเลยนะครับ ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมอยากรู้ไหมว่าทำไมผมได้ผลพิษมา
อ่ะเป็นยังไงได้มายังไงลูกอธิบายเขาฟังดูอ่ะ
คือตั้งแต่ผม กำลังเล่น Bloxfruits อยู่ คือผมไปสุ่มได้ผลช้างมา
ได้ผลช้างมาแล้วไงต่อ
อันนี้จริงนะครับไม่ได้โม้นะครับ
เออเออเออ <laughs> อ่า
แล้วไม่ได้ผลช้างมาไปโชว์คนอื่นนะครับ แล้วก็ไปอวดคนอื่น แล้วก็เลยคิดว่าจะ
อ๋อ
ลองเทรดผลหน่อยดิ มีคนให้ผลเวนอมมา แล้วก็แถมผลนันนี่มาด้วยนะครับ คือ
เขาแถมอะไรมา
นี่เลยครับผลสันเขาแถมผลสันมาให้ด้วย
อุ้ย โอ้
ผมก็เลยยอมรับแล้วเขาเอาด้วย ทั้งที่ผลพิษราคาแพงกว่าผลช้าง
เอองั้นก็
แล้วผมก็ได้มาในกระเป๋า
ถ้างั้นเราลองไปตีบอสไหมหรือว่าจะตีไหวไหมเนี่ยหรือว่าต้องฟาร์มก่อนลูก
ถ้างั้นนั่นคิดว่าตีบอสเลยแล้วพอน็อตนวดให้มันก่อนเลยนะ
เออแล้วก็ตีด้วยกันเนาะเดี๋ยวพ่อนวดให้ก่อนแล้วก็รับ quest ตีบอสเลยเนาะแต่ว่า
ใช่
ไอตัวเนี้ยนอนเนี่ยไอตัวเนี้ยมันชื่อว่าอะไรอะฟาจิต้าเหรอ <laughs> พ่อก็ไม่รู้ว่าชื่อฟาจิต้าหรือเปล่ามันอยู่ไหนอะนะประเด็น เออรู้เปล่า
มันน่าจะอยู่ด้านหลังกล่องนะ
โอ้ไม่งั้นเราก็ไม่หาเราก็หากันตายเลยนะเนี่ย
อ๋อนี่ไงนี่ไงอยู่นี่อยู่นี่มันอยู่ด้านหลังเกาะ
อ้าวรู้เหรอ
รู้
อ๋อนี่ไงเนี่ยมันน่ะเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เอาเฮ้ยเดี๋ยวแปลงร่างก่อนแป๊บนึงปึ๊บ
เดี๋ยวนั้นจะโจตีมันด้วย
skill อย่า แปลงร่างแกเดี๋ยวพ่อนวดเลย ลุมมันลุมมันลูกลุมมัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันพุ่งไปหานอนเลยเว้ยเฮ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 ้ยเอ้า เฮ้ยมันโหดจังวะ เดี๋ยวนะ
เฮ้ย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 ไม่เกี่ยวด้วยไม่เกี่ยว
ไหนไหนมันอยู่ไหน
เปิดหาคิวด้วยมาแล้วมันจะได้แรง
เออพ่อลืมโอ้พ่อตื่นเต้นพ่อตื่นเต้น เฮ้ยมันเอาเรื่องว่ะท่าทางมันอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันไม่ได้ง่ายๆว่ะเฮ้ย โอ้โหมาดิครับมาดิครับมาดิครับสอยสอยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอะไรวะ
เฮ้ยผลกาวิตี้มันนะตี้มันใช้ผลกาวิตี้
เอากาวิตี้น้ำมาตี
มันใช้ผลเกาหลัง
เอาเรากระโดดหนีครับกระโดดหนีกระโดดหนี เฮ้ย
มันใช้ผลเกาหลัง
น้องตียังเอาพอตีแล้วจบ <laughs> เฮ้ยได้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยดอกอะไรวะ ทุกคน ดอกอะไรอะ ดูตรงไหนอะว่าดอกอะไรอะนี่อะไรอะ
เฮ้ย นัตตี้
อะไร ตกใจหมดเลย
quest ไม่สำเร็จ
เอ้าทำไมอะ ก็นอนไม่ได้ตีใช่ไหม
ใช่ว่าจะตีอยู่แล้วพอนักฆ่ามาตายก่อน
หรือยังไง ก็พอเรียกมาแล้วว่าเฮ้ยไม่เป็นไร
ถ้างั้นเราฟาร์มถึง skill เอาถึง200ไหม200ก็พอไหม250อะ ไหวไหมนอตตี้คิดว่ามันไหวไหม
ไม่ไหวหรอกนาน เพราะว่าไปดูเจ้าทะเลก่อนดีกว่า
อยากฟาร์มอะ
โอเคโอเค
นวดให้มันก่อนเลยเพราะเราต้องช่วยนอนด้วยนะเนี่ยเริ่มต้นแรกๆ
เอาเหรอจริงเหรอต้องช่วยเหรอโอเคไม่มีปัญหา พอกลับจากการตีบอสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นพ่อก็คงต้องช่วยแคนนอนมานวด monster ไปก่อนนะครับเพราะว่า mastery ของแคนนอนยังไม่เต็มเลยเราสองคนพ่อลูกก็พยายามฟาร์มกันไปเรื่อยๆนะครับไม่มีคูณ2ไม่มีอะไรเหมือนกันกับเขานะครับก็เพลินๆเรื่อยๆไปพลางๆนะครับ
พอน็อตตีประมาณ4 รอบได้ไหม
ได้หนึ่งสอง สาม สี่แน่เหลืออีกเนี่ยแน่แน่มาแล้วมาแล้วนอนนอนทางนี้ทางนี้ลูกทางนี้เฮ้ยมีคนจะมาแย่งอ่ะ
อู้มาตั้งรีขึ้นรัวๆขึ้นรัวๆเลยของนอน
นี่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 มีคนจะมาแย่งเร็ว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 เฮ้ยเฮ้ยเอามันเอามันเอามันเออเดี๋ยวพ่อนวดให้เดี๋ยวพ่อนวดให้
อู้ 43 mastery เลย
รับ quest ยังลูกรับ quest ยัง
รับแล้ว
อืม
เฮ้ยเหมือนเขาช่วยนอนอะ
เหรอเฮ้ย เฮ้ยเขาดีจังเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยช่วยช่วยเหรอเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยจอส้มเลยโอ้โห
นอน
โอ้ยอะไรวะเนี่ยไดโนเสาร์อะไรเต็มหมดเลยเนี่ยฮะ
ทีเล็ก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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอลังการว่ะอลังการว่ะ อุ้ยอะไรวะน่ะ
โอ้ว่าจะโจมตีใส่หน่อย
นี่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 พอตีให้พอตีได้
สี่ทีซีนะนับยัง
นี่ไง โหพ่อว่ามันชลมุนเนาะคนมันเยอะนะเนี่ยเนาะ
โอ้พร
ตัวโอเค
เฮ้ย เฮ้ย
นี่
เขาเป็น FC
ฮะ เอาตีก่อนลูกตีก่อน
FC เหรอครับ
ไหนนะ รู้ได้ไง เฮ้ยเจอ FC
วู้ทุกคนครับผมเจอ FC ครับ F เลย
สวัสดีครับ
หลังจากนั้นนะครับก็ฟาร์มไปเรื่อยๆไม่นานนะครับก็เจอบรรดาน้องๆ FC ที่ติดตามช่องของเราเขาก็จะมาเล่นด้วยนะครับซึ่งพ่อก็ดีใจมากๆนะไม่คิดว่าช่องเล็กๆแบบเราเนี่ยจะมี F ส่ง FC อะไรกับเขาหรอกนะครับแต่ก็เปิดโอกาสให้มาเล่นด้วยกันได้นะครับแต่มาแล้วขอให้มาช่วยพ่อกับแคนนอนด้วยนะครับเพราะว่าพ่อกับแคนนอนเนี่ยยังเป็นผู้เล่นใหม่อยู่ยังอ่อนอยู่นะครับ
เกมbloxfruits ตรงนี้นะครับพ่อยินดีต้อนรับทุกคนเลยครับเรามาเล่นด้วยกันได้เลย add กันมานะครับที่ชื่อของพ่อนะครับแล้วก็ชื่อของแคนนอนได้เลยนะครับพ่อก็จะ
มาช่วยฟาร์มหน่อยครับ
เปิดรับนะครับ
เฮ้ย
<laughs> โอ้ไดโนเสาร์โอ้โหสุดยอดเลย
พิมพ์ผิด
อันนี้เป็น FC ของเรานะครับเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนี้เรามี FC แล้วนะเนี่ยเนาะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วชวน FC ไปหาเจ้าทะเลกันเร็วว้าว วันนี้ดีใจจังเลยเนาะมี FC ด้วยไม่น่าเชื่อช่องเรา <laughs> อยู่ไหนเอ่ยโอ้ โหยังใหญ่ครับทุกคนนี่เรือของ FC นะครับ
เฮ้ยมาด้วยมาด้วย
มามามาลูกมามาเร็ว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 นานๆทีจะมีคนมาช่วยเราเร็ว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 โอ้โหเรือยังใหญ่ครับน้องๆ
มันติดนะเมื่อกี้มันล้มมา
เอามายังครับมายังครับครบยังครับเดี๋ยวพ่อพิมพ์
เหลืออีกหนึ่งคนเหลืออีกหนึ่งคน
ไปเลยเย้โอ้โหเรือเขาใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้นี่ครับเขาชื่อ PCX 150 <laughs> นะครับขอบคุณมากๆเลยครับโอ้โหดีใจมากๆเลยวันนี้เราได้มาเล่นด้วยกันแล้วนะครับใครอยากมาเล่นด้วยกันนะมาให้เต็มเรือเลยดีไหมดีไหมลูก
ดีเลย
ดีเลยนะโอเค
เอ๊ะแต่ว่าถ้ามีโอกาส FC เราจะเข้ามาได้แต่ว่าเราต้องมีลิงก์เซิร์ฟวีด้วย
โอ้เซิร์ฟวีโอ้โหพ่อไม่รู้จักเลยเซิร์ฟวีคืออะไร
ด้วยความที่เจอ FC แล้วมากันเยอะนะครับพ่อก็เลยชวนไปตีเจ้าทะเลกันนะครับแต่ปรากฏว่าไปเนี่ยก็ไปเจอเรือผีแทนนะครับยังไม่ทันที่จะหยิบดาบอะไรเลยนะครับเราก็ตายทันทีโอ้โหมันโหดร้ายจริงๆนะครับ
โอเคป่ะเราก็กลับมาฟาร์มกันเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่เมื่อกี้นี้ก็อยู่ดีๆมีคนฆ่าเราแบบงงๆนะครับเราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะไม่ไปหาเจ้าทะเลและก็กลับมาฟาร์มกันก่อนเดี๋ยวพอเลเวลเยอะๆเนาะลูกเนาะ เราก็ค่อยหาเจ้าทะเลเนาะ
ครั
อะไรนี่เป็นอะไรเนี่ย <laughs> เป็นอะไร
มันเป็นหมา
หืม
เฮ้า
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ ไหนไหนตอนนี้หนู mastery เท่าไหร่แล้วลูก
ถึง137
มันมี skill อะไรบ้างโชว์ได้ไหมโชว์ได้ไหม
ได้เลยมันมีแค่3 skill เห็นไหม
อันนี้คือปล่อยผลพิษน้ำม่วงๆแล้วก็
ใช่แล้วก็ถ้าศัตรูไปเดินเหยียบมันก็จะ
โอ้
โดนติดพิษด้วย
อ๋อแล้วไงต่อลูก
ติดโควิด -19 เนี่ย แล้วก็มีอีกนี่
แล้วไงอีก
skill นี้
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
คือมันดีมากเลยอ่ะ
เหรอ
ใช่ต่อไป skill นี้นะ
โอ้อันนี้แหละ
มันจะสามารถทำ damage ใส่ศัตรูได้
อ๋อสามารถทำ
แล้ว แต่ว่าตอนเวลาที่เราหยุดอ่ะ มันก็ใส่ damage ใส่ศัตรูด้วย
อ๋อเออนี่ไงมันเหมือนติดพิษแน่นอนตอนนี้น้องมี3ใช่ปะ
ใช่
แล้วตอนนี้หนูเลเวลอะไรแล้วลูก
947
947ป้าเดี๋ยวช่วยให้ฟาร์มเท่าเลเวลสักเท่าพ่อเนาะ แล้วเราก็เก็บเลเวลกันไปยาวๆนอนรับ quest ยังลูกเดี๋ยวพ่อช่วยตี
รับแล้วรับแล้ว
โอเคครับตอนนี้เราก็สถานการณ์เดิมนะครับกลับมาฟาร์มกันเหมือนเดิม <laughs> เดี๋ยวรอเก่งๆกว่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อย เราก็จะค่อยไปเรียกเจ้าทะเลแล้วก็ตีเจ้าทะเลกันเองนะครับ
ตายเรียบร้อยอ่ะแค่โดน
เพราะว่า
skill บินก็ตายแล้ว
จากความรู้สึกของพ่อนะเพราะว่าผลพิษเนี่ยเก่งนะ เพราะว่าเก่งจริงๆเป็นผลที่ดีมากๆเลยเนาะผลนี้ราคาเท่าไหร่ลูก
เออ
หลักล้านปะเป็นล้านปะ
3 ล้านอ่ะ
อุ้ยจริงปะ
จริง
ทางนี้ลูกตัวนี้ เร็วเราช่วยกันฟาร์มเราช่วยกันฟาร์มเลเวลเราจะได้เท่ากันทั้งสองคนเนาะ
Mastery 140แล้ว ที่จริงมันฟาร์ม mastery ได้อีกนะถ้าเรามีถึง300
โอ้แล้วเราจะโดน damage จากมันไหมเนี่ยเฮ้ย มันเป็นอะไรวะน่ะมันชักเลยมันโดนพิษ
ถ้ามันโดนพิษนั่น
ตอนนี้นอนก็
เราไม่ต้องใช้ skill ใส่มันก็ได้
up แล้ว โอเค
ไม่ให้มันเปลือง
นี่ไงเดี๋ยวพ่อนวดไปให้ มันจะนวดพ่อแล้วพ่อจะนวดมันวะ <laughs> มันตามมาเนี่ย
มาแล้ว
เฮ้ยครึ่งหลอด เฮ้ยไอ้นี่แรงว่ะไอ้ skill หนอนอ่ะ
ตายแล้วมันก็ติดพิษแล้ว
โอ้เนี่ยไอ้น้ำเนี่ยนะ
ถ้าศัตรูโดนเหยียบอ่ะ
โอ้ เฮ้ยคือดีเวอร์เอาจัดการมัน
คือ ยืนรอเฉยๆก็ได้ เนี่ยเดี๋ยวมันก็ตายเนี่ยตายแล้ว
อ๋อที่มันมีรูปกระโหลกมันติดมันโดนพิษไป เฮ้ยคือดี เลื้อยไปล้อมมันใช่ไหมไม่ให้มันออกใช่ไหม
ติดพิษตาย
แต่ถ้าเราโดนโจมตีไอ้มันก็จะยกเลิกการเป็นหนอนใช่ไหม
ใช่
พอเข้าใจได้เข้าใจได้
นอนเลเวล 950แล้วนอนพร้อมเหมือนนอนพร้อมไปเกาะใหม่ได้แล้วนะ
เฮ้ยจริงวะเนี่ยเขาบอกว่า quest ใหม่ได้แล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไปที่ไป
ตีบอสได้เหรอ ไม่ใช่นะนั่นตีบอสได้ตั้งแต่นานแล้วนะ เนี่ย
น้องก็ลอง ตอนน้องก็ไม่ต้องรับ quest น้องลองกดที่รูปเขาเรียกอะไรนะตัวนำทางสิมันให้ไปที่ไหน
มันขึ้นเป็นสีแดงอ่ะเพราะน้องมันยังกดไม่ได้แต่ว่าน้องรู้ว่าต้องไปเกาะไหนเพราะนั้น
อ๋อ อ๋อ
ถ้างั้นเดี๋ยวน้องเบิกเรือให้น้องว่าจะไม่แปลงร่างเป็นพิษดีกว่า
ไปดิ โอ้โห
เออติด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  เฮ้ยติดติดติดต้นไม้
ไหนไหนไหน
เออติด
เฮ้ย
ติดเห็ด
โอ้ยเราก็เหมือนเห็นนะม่วงๆกันนะ
เอ้ยจมน้ำจมน้ำจมน้ำ
เฮ้ย ตัว อ๋อเฮ้ย พ่อทำอะไรลงไปวะ มาแล้วพวกแกต้องเจอพระสวดที่นี่ตายให้หมด
ใช
ผลพระต้อ่งมาสู้กับที่นี่แหละ
เพราะว่าวันนี้พักจะมาบวช
มาแล้ว
กับพิษด้วยจะได้ติดโควิด-19
เฮ้ย เดี๋ยวเรา save ไว้ก่อนเผื่อพวกเราตาย
เรียบร้อยขึ้นไปขึ้นไป
ปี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  รับ quest กับตาคนนี้ใช่ไหมเฮ้ยคนนี้ก็เป็นซอมบี้นะนอน
ฮะ
เนี่ยพอเห็นเขี้ยวมัน
เขาเป็นแวมไพร์หรือเปล่า
เออแวมไพร์ จัดการซอมบี้ แบบนี้ใกล้หน่อยฟาร์มง่าย หลังจากนั้นนะครับเราก็เลยตั้งใจฟาร์มกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เราสองคนพ่อลูกก็ยังไม่เก่งนะครับแล้วก็ยังทำอะไรได้ไม่มากในเกมนี้นอกจากการฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับและเราก็ไปฟาร์มกันที่เกาะซอมบี้ต่อกันยาวๆเลยนะครับแต่ว่าเกาะซอมบี้เนี่ยก็แอบฟาร์มง่ายเหมือนกันนะครับเพราะว่าพื้นที่เนี่ยไม่กว้างเหมือนกับแบบอื่นๆที่ผ่านมานะครับ
ติดพิษตาย
ตุเย่ตุเย่
ตูมตุเย่
เฮ้ยดีว่ะพิษเนี่ยผลพิษเนี่ย
ตูม
โอ้โห skill อลังการอุ้ยโอ้
ตาย
เฮ้ยตายเลยโอ้โห ไอตัวนี้มานี่ลงมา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 ติดพิษลงมาติดพิษ มาจุ่มน้ำพิษซะ เอ้า
ไหนวันเราทำให้มันติดพิษ
มาติดอยู่มาติดอยู่มาติดอยู่
ตาย
เฮ้ยมันวิ่งหนีไปไหนวะ อ้าวเฮ้ย มันหนีไปทางกำแพงเฉยเลยวะ
น็อตถ้างั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่มาแล้วมาแล้ว
อ้าวตายหมดแล้วขอโทษทีขอโทษที
มาตีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เอาเฮ้ยกำลังรับ quest เลยโอ้โหมาตีเราตอน quest ไอ้นี่นี่ เฮ้ยมาเต็มเลยวะ โอ้ย
เรียบร้อย mastery 155มันจะมีตัวห้นึ่งมาเข้าใกล้ไอตัวเนี้ยแล้วมันก็โดนพิษ
โอ
skill ที่2มาตายตุ้ยเย่1 2 3อู้
อันนี้คือ ปล่อยควันพิษ
ใช่คือศัตรูมันติดพิษครับ
อ๋อศัตรูติดพิษอ้าวสวยแล้วไงเฮ้ย
ตายทั้งคู่เลยวะนัท
หลังจากนั้นนะครับ Canon ก็เก็บ mastery มาเรื่อยๆนะครับวันนี้เราก็จะเน้นหนักไปที่การฟาร์มเพื่อเก็บเลเวลให้เยอะๆก่อนนะครับวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆที่มีน้องๆเข้ามาเล่นด้วยกันนะครับตอนนี้พ่อกับ Canon ตั้งใจว่าจะรีบฟาร์มนะครับแล้วเราก็จะไปลงดันพระกันนะครับตอนนี้นะครับก็หาคนแบกดันพระอยู่เหมือนกันนะครับใครที่จะมาช่วยพ่อกับ Canon ลงดันพระนะครับก็ add เพื่อนในเกมได้เลยนะครับ
โอเคครับทุกคนครับแล้วก็วันนี้นะครับเราก็มาฟาร์มเก็บเลเวลกันไปนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกของ Canon ใช่ไหม
ใช่ครับที่ใช้ผลพิษ
ที่ ใช้ผลพิษนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับแต่ว่าคงอาจจะยังไม่เก็บถึง skill สุดท้ายของผลพิษเพราะว่ามันเยอะ
ใช่
นะครับแล้วก็ก่อนอื่นเลยพ่อน็อตนะครับแล้วก็ Canon ต้องขอขอบพระคุณFC เนาะ
ใช่ที่คอยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้กับช่องเรานะครับ
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับได้มาทักทายกันในเกมนะครับใครที่อยากจะมาเล่นกับพ่อและก็ Canon นะครับพ่อขออย่างหนึ่งว่ามาช่วยพ่อกับ Canon ด้วยนะครับช่วยให้ดีขึ้น <laughs> นะครับก็เป็นประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ
นะครับมาเล่นด้วยกันได้ add เพื่อนกันมาแล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอคนละกี่ไลค์คนละ1ไลค์รวมทั้งหมดให้ได้ทั้งหมดเท่าไหร่
300 ไลค์
300 ไลค์โอ้โหก็จะได้คำตอบนะครับ EP หน้านะครับก็จะมี EP ที่8เข้ามาเลยนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กด แชร์
แชร์กดแชร์นะ
Subscribe ให้กับพ่อด้วยนะครับวันนี้ตะกุกตะกักนิดนึงนะครับร่างกายไม่ค่อยพร้อมพอกะกลางติดคอลูกก็เป็นหวัดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
แล้ว สวัสดีครับ